ห้าหกเจ็ด หนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ด
กากบาทภาพที่มีจำนวนเท่ากันภาพไหน
แม่เปิดแสงให้หนูเหรอ
ค่ะภาพไหนเท่ากันเร็วๆ อันไหนเท่ากัน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คนละช่องละ
หนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม อันนี้ค่ะสองอันนี้
อ่ะกาไป อ่ะเร็วๆ
แม่ เอ้า
เอาเร็วๆ
ที่ผิดอัน หนึ่ง
ทำดีๆทำดีๆไม่ต้องขีด
สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า อันนี้สองอันนี้ค่ะแม่
ค่ะกาไปเลย เร็ว
หนึ่ง
เร็วเร็ว